สวัสดีค่ะนักเรียนป .5 วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะวันนี้ เดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มในส่วนที่บางคนยังผิดอยู่นะคะ ให้นักเรียนทุกคนดูก่อนทำนะ ไม่ใช่เห็นว่าเรื่องเดิมแล้วไม่ดูนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังผิดอยู่เลย เพราะฉะนั้นดูก่อนเนาะ จะได้เข้าใจนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า ใบตอง 24 กิโลกรัมทำกระทงได้ 150 ใบ แล้วใบตอง 36 กิโลกรัมทำกระทงได้กี่ใบนะคะ ก็มีสิ่งที่โจทย์ให้กับสิ่งที่โจทย์ถามถูกไหม ซ้ายคือสิ่งที่โจทย์ให้ ขวาคือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็ถามอะไร ทำกระทงได้กี่ใบ ทำกระทงได้กี่ใบก็คืออยู่ตรงนี้ถูกไหม หนูก็เขียนเลยทำกระทง ได้ 150 ใบ แล้วสิ่งที่คู่กับทำกระทงได้ 150 ใบก็คือ ใบตอง 24 กิโลกรัม ต่อมาเอาบรรทัดที่ 2 มาเขียนค่ะ แล้ว ใบตอง 36 กิโลกรัม เขียนมาข้างบนเลยทำกระทงได้ เอาอะไรเป็นตัวตั้งเอ่ย 36 เป็นตัวตั้ง คูณกับ 150 แล้วหารด้วย 24ซึ่งจริงๆแล้ว 36 เขามีส่วนอะไรซ่อนอยู่เอ่ย ส่วน 1 ซ่อนอยู่ถูกไหมคะ ตัดทอนค่ะ ตัดทอน คู่แรก 36 กับ 24 แม่อะไรดี แม่ 6 6 6 36 6 4 24 ได้ 6 กับ 4 มา มีแม่อะไรตัดทอนได้อีกไหมคะ แม่ 2 2 3 6 2 2 4 ตอนนี้ได้ 3 กับ 2 มา 3 กับ 2 ตัดทอนได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะคะ ก็สิ้นสุด ต่อมา 1 กับ 150 ตัดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ดูฝั่งซ้าย 3 กับ 1 ตัดทอนไม่ได้ 2 กับ 150 ตัดทอนได้ไหม ลองทดดูค่ะ 2 อะไรได้ 2 2 1 2 แล้ว 2 อะไรได้ 150 ตั้งหาร 150 แล้วก็ 2ทอนไม่ 2 นะ ตัวแรก 2 คูณอะไรได้ 1 ไม่มี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเอา 1 ไปรวมกับ 5 เป็น 15 2 อะไรได้ใกล้เคียงกับ 15 2 7 ได้ 14 ลบกัน 5 ลบ 4 ได้ 1 1 ลบ 1 ได้ 0 ดึง 0 ลงมา ตอนนี้เราได้เป็น 10 ถูกไหมคะ ท่องแม่ 2 เหมือนเดิม 2 อะไรได้ 10 เอ่ย 2 5 ได้ 10 10 ลบ 10 ได้ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ 2 ตัด 150 ได้ 75 บรรทัดต่อมาใส่เครื่องหมายเท่ากับบรรทัดนี้แหละ ผิดกันเยอะมาก ด้านบนนักเรียนดูด้านบนนะ ด้านบนหนูเหลือเลขอะไรกับเลขอะไร3กับ75ถูกไหมคะแสดงว่าหนูต้องเอา3กับ75มาทำอะไรกันเอ่ยคูณเพราะมันคือเครื่องหมายคูณถูกไหมคะบนคูณบนล่างคูณล่างนะอันนี้ดูตัวบนก่อนบนคือ3คูณกับ75เอาตัวมาตั้ง75คูณ3 3 55ใส่5ทด1 7 3 7 21บวกอีก1เป็น22ด้านบนได้225ส่วนด้านล่างเหลือเป็น1กับ1 1คูณ1ได้1 225ส่วน1ก็มีค่าเป็น225หน่วยเป็นอะไรหน่วยเป็นใบกระทงเราเรียกเป็นใบนะคะ อย่าลืมบนคูณบนล่างคูณล่างนะคะบางคนไม่คูณมาให้ครูเลยนะต้องคูณนะบนคูณบนล่างคูณล่างแล้วหนูก็ต่ออบตอบ ทำ กระทง ได้225ใบ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองจบเลย